มันจะมีสัญญาณบางอย่างจากจักรวาลของจักรวาลของคุณ สมมุติว่าเราวันนี้ค่ะเรายกให้สามีเราเป็นจักรวาลเรา คุณไปจับสัญญาณจากจักรวาลอย่าไปบอกจักรวาลนะ เวลาคุณนะคะปล่อยคลื่นพลังงานให้เขาอะค่ะเป็นคลื่นให้เกียรติเป็นคลื่นพลังงานแบบรักจริงๆเป็นคลื่นพลังงานที่แบบ นะโอเคอะค่ะคุณก็จัดคำว่าโอเคไหมเป็นคลื่นพลังงานดีๆอะค่ะอยากทำกับข้าวให้กินเป็นคลื่นพลังงานดีๆไม่ใช่ทำกระซวกกระซวกทำพอผ่านๆครบก็กูต้องทำอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะมันต้องเปลี่ยนมันต้องเป็นพลังงานจริงๆอะค่ะที่แบบอุ๊ยวันนี้อยากทำอันนี้ให้เขากินอยากเจียวไข่ให้เขากินอยากผัดผักให้เขากินอยากต้มยำให้เขากินใจมันอยากอะค่ะแล้วมันมีความสุขเขาเรียกคลื่นพลังงานความสุขนี้จะถูกปล่อยผ่านอาหารจะถูกปล่อยปล่อยจากการทำหรือคุณรีดผ้ารีดผ้าให้เขาแล้วรู้สึกมีความสุขจากการที่คุณได้รีดผ้าให้เขาอะค่ะแล้วคุณปล่อยพลังงานความสุขออกไปแบบนี้ค่ะคลื่นพลังงานเหล่านี้ถูกปล่อยไปเรื่อยๆวันหนึ่งจักรวาลนะคะเขาจะส่งคลื่นนี้ไปให้ใครล่ะไปให้จักรวาลของคุณคือสามีแล้วให้คุณไปสังเกตนะเมื่อคุณปล่อยพลังงานนี้บ่อยๆสามีคุณจะเริ่มเปลี่ยนทีละนิดบางคนอยู่ๆสามีเอาเงินแสนมาให้ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับใครหลายคนแล้วนะคะอยู่ๆสามีหอบเงินแสนมาให้อยู่ๆสามีขึ้นเงินเดือนให้อยู่ๆสามีไปซื้อของนาฬิกามาให้อยู่ๆสามีอะไรแบบนี้ค่ะให้ไปสังเกตเอาเองนะคะนี่เรียกว่าสัญญาณจากจักรวาลจริงๆค่ะสามีคุณจะเปลี่ยนไปโดยที่คุณแทบจะไม่รู้ตัวเลยคือมันจะมีอะไรบางอย่างบ่งบอกอะค่ะว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆเขาช่วยเราวะเฮ้ยทำไมอยู่ๆเขาเปลี่ยนไปทำไมอยู่ๆเขาไม่ดุเหมือนเดิมทำไมอยู่ๆเขา นู่นนี่นั่นเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงของเขาเล็กๆน้อยๆอะค่ะนั่นเรียกว่าสัญญาณจากจักรวาลเหมือนกัน ฟังนะคะทำไมวันนี้ครูถึงมาพูดเรื่องของสัญญาณจากจักรวาลหรือสัญญาณว่าคุณจะรวยได้ไหมสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าคุณจะรวยได้คุณลองไปจับนะคะสิ่งที่ครูพูดเมื่อกี้มีสัญญาณอะไรที่คุณจับได้แล้วบ้างเช่น จากคนไม่เคยขายของเลยแล้วคุณขายของได้หนึ่งชิ้นคุณดีใจ คุณดีใจแล้วทุกวันนี้คุณขายได้ห้าชิ้นคุณก็ไม่ดีใจขายได้สิบชิ้นคุณก็ไม่ดีใจขายได้เท่าไหร่คุณก็เฉยๆนั่นแสดงว่าจักรวาลเริ่มจะยึดคืนแล้วค่ะ การที่คุณนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครูจะบอกทุกคนให้การที่ครูมีวันนี้ได้อะค่ะครูจะรู้สึกเหมือนเป็นเป็น แบบเขาเรียกอะไรอะ สมมุติเนาะ คนไม่เคยมีเงินล้านอะสมมุติแล้วพอเรามีเงินล้านครั้งแรกเราจะรู้สึกแบบอู้แม่งโคตรฟินโคตรเจ๋งโคตรเก่งมันดีใจแบบเบอร์ล้านอะมัน แต่พอหลังจากที่คุณมีเบอร์ล้านแล้วอะค่ะมีหนึ่งล้านแล้วอะพอเงินเริ่มไหลมาคุณจะรู้สึกคุ้นชิน คุณจะไม่ได้รู้สึกกับเงินหมื่นเงินแสนที่ไหลเข้ามาอีกเลย มันไม่รู้สึกฟินเหมือนตอนที่ได้หนึ่งล้านแรกอะค่ะ แน่นอนที่สุดค่ะจักรวาลเริ่มดูดคืนเพราะคุณปล่อยสัญญาณที่มันไม่โอเคแล้วอะค่ะ คุณไปสังเกตตัวเองเนาะคนที่เคยขายดีมากๆเปิดพันหมดพันเปิดหมื่นหมดหมื่นเปิดเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นเปิดโอ้โหไม่ว่ากูจะเปิดสินค้าตัวไหนมากูขายดีขายได้ขายเกลี้ยงขายแบบแทบไม่ต้องง้อตัวแทนเลยอะขายได้อะมีตัวแทนใหม่เข้ามาอะไรแบบ สัญญาณนั้นสำคัญมากค่ะ นั่นคือสัญญาณที่คุณปล่อยให้จักรวาลแล้วจักรวาลคุ้นชิน พอคุณปล่อยสัญญาณแบบนี้ให้คุณไปดูนะว่าครูพูดจริงไหมเพราะสิ่งที่ครูพูดอ่ะเป็นสิ่งที่มันคือความจริงทั้งหมด เมื่อคุณ